สวัสดีค่ะ เมื่อความรักและความคาดหวังกลายเป็นแรงกดดัน ทำไมลูกบ้านนั้นเรียนเก่งจัง ทำไมเพื่อนเราถึงมีงานที่มั่นคงแล้ว ทำไมญาติถึงมีครอบครัวสมบูรณ์พร้อม แต่เราล่ะ เสียงคำถามเหล่านี้อาจจะไม่ได้ออกมาจากปากของใครบางคนเสมอไป แต่บางครั้งก็เป็นเสียงที่เราได้ยินจากสังคม และบางครั้งก็ดังก้องอยู่ในหัวเราเอง หลายคนเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง พ่อแม่ที่รักเราอยากเห็นเราประสบความสำเร็จ อยากเห็นเรามีชีวิตที่ดีกว่าพวกเขา แต่ความหวังดีนั้น บางครั้งกลับกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เราไม่เป็นอิสระ สังคมเองก็ไม่ต่างกัน มาตรฐานเรื่องการเรียน การทำงาน การแต่งงาน หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตา มักจะถูกใช้ตัดสินคุณค่าของคนคนหนึ่ง บทความนี้จึงอยากพาคุณไปสำรวจว่า ความกดดันจากครอบครัวและสังคมมีหน้าตาอย่างไร มันส่งผลอะไรกับชีวิตเรา และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะแก้ใจและเปลี่ยนวิธีคิดอย่างไร เพื่อให้แรงกดดันไม่ทำร้ายเรา แต่กลับเป็นพลังที่หล่อหลอมเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ความกดดันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป หากใช้ถูกวิธีมันคือแรงผลัก แต่หากมากเกินไปก็อาจทำร้ายใจคนได้ ความกดดันทางสังคม โลกทุกวันนี้หมุนเร็วมาก เราเห็นคนสำเร็จไวจากโซเชียล มีเด็ก 18 ปีที่รวยจากออนไลน์ มีคนวัย 25 ที่มีบ้าน มีรถ มีธุรกิจ ความสำเร็จเหล่านี้ถูกแชร์จนกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ว่า ถ้าอายุเท่านี้ต้องได้เท่านั้น ตัวอย่างจากความเป็นจริง คนวัยทำงานจำนวนมากต้องเร่งหาเงินซื้อบ้าน เพราะสังคมตีค่าความมั่นคงจากการมีทรัพย์สิน หากใครยังเช่าห้องก็ถูกมองว่าล้มเหลว ความกดดันทางครอบครัว ในหลายครอบครัว ความรักถูกแสดงออกผ่านการคาดหวัง พ่อแม่อยากให้ลูกสอบติดหมอ วิศวะ หรือราชการ อยากให้ลูกแต่งงานมีครอบครัวตามวัยที่ควรจะเป็น ตัวอย่างจริงอีกข้อ ลูกสาวบางคนถูกเร่งให้แต่งงาน เพราะอายุเยอะแล้ว เดี๋ยวมีลูกยาก แม้เธอจะยังไม่พร้อมด้านการเงินและจิตใจตามกัน ความกดดันเหล่านี้จึงไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง แต่คือผลจากสังคมและครอบครัวที่เรามีส่วนร่วมในนั้น มุมมองจากสังคม ค่านิยมเรื่องความสำเร็จต้องเร็ว สื่อออนไลน์ที่มักโชว์แต่ด้านดี คนดูเปรียบเทียบตัวเองจนรู้สึกด้อยค่า การถูกเปรียบเทียบกับมาตรฐานกลาง เช่น อายุต้องเรียนจบ ต้องมีงาน ต้องแต่งงาน มุมมองจากครอบครัว ความหวังดีที่กลายเป็นกรอบ เช่น พ่อแม่อยากให้ลูกเลือกอาชีพที่มั่นคง แม้ลูกจะมีความฝันด้านศิลปะ การเปรียบเทียบกับพี่น้องหรือญาติ เช่น ทำไมไม่เก่งเหมือนพี่ หรือดูสิ ลูกบ้านนั้นได้ทุนเรียนต่อ ความกลัวของพ่อแม่ถูกส่งต่อ เช่น พ่อแม่เคยลำบาก เลยไม่อยากให้ลูกเจอแบบนั้น ส่งผลให้เกิดความกดดันและกระทบหลายด้าน ด้านจิตใจ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ นำไปสู่ความเครียด ซึมเศร้า ด้านพฤติกรรม หนีปัญหา เล่นเกม ติดโซเชียล ใช้ชีวิตเพื่อลืมความจริง ด้านความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ร้าวฉาน เพราะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างชีวิตจริงสักข้อ หญิงสาววัย 28 ถูกครอบครัวกดดันให้แต่งงาน เพราะอายุมากแล้ว ทั้งที่เธออยากสร้างธุรกิจให้มั่นคงก่อน ความกดดันนี้ทำให้เธอทะเลาะกับครอบครัวบ่อยครั้ง จนบางครั้งเลือกที่จะไม่กลับบ้านยาวนาน ผลพวงจากสาเหตุแห่งความกดดันยังมีอยู่มากในสังคมทุกวันนี้ วิธีแก้ใจเมื่อเผชิญกับภาวะความกดดัน 1. ยอมรับว่าแรงกดดันมีอยู่จริง ไม่ใช่การหนีหรือบอกว่ามันไม่มี แต่คือการบอกตัวเองว่า ใช่ เรากำลังเผชิญสิ่งนี้อยู่ 2. แยกแยะเสียงภายใน อะไรคือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ อะไรคือสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ การเขียนบันทึกช่วยให้เห็นชัด 3. ให้อภัยตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกเรื่อง เช่น ถ้าอายุ 30 แล้วยังไม่มีบ้าน นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไร้ค่า 4. หาพื้นที่ปลอดภัย เช่น เพื่อนสนิทที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน กลุ่มคนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน หรือกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ เช่น ดนตรี วิ่ง อ่านหนังสือ ลองเปลี่ยนวิธีคิด มองความกดดันเป็นครูไม่ใช่ศัตรู หากครอบครัวคาดหวังสูง มันคือการฝึกความอดทนและทักษะการสื่อสาร ใช้เป้าหมายของตัวเองเป็นเข็มทิศ เช่น ถ้าฝันอยากเป็นศิลปิน แม้ครอบครัวอยากให้เรียนวิศวะ ก็สามารถอธิบายว่า ความสุขของเราคือการสร้างงานศิลปะ และเราจะหาทางเลี้ยงชีพจากมันให้ได้ เรียนรู้การสื่อสารกับครอบครัว เช่น แทนที่จะเถียงว่าฉันไม่อยากแต่งงาน ให้พูดว่า ฉันอยากโฟกัสงานให้มั่นคงก่อน แล้วเชื่อว่าจะสร้างครอบครัวที่ดีในอนาคตได้ ขอบคุณแม้ในแรงกดดัน เพราะมันทำให้เรารู้ว่าเรามีคนที่ห่วงใย และมันผลักดันให้เราเติบโต บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธครอบครัว แต่สามารถหาทางปรับตัวให้ทั้งสองทางบรรลุเป้าหมายเดียวกัน แนวทางปฏิบัติหากเกิดภาวะกดดัน การหายใจลึกๆ เพื่อลดความเครียดทันที การเขียนบันทึกเพื่อระบายความรู้สึกและมองเห็นความจริงของใจตนเอง การตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น เก็บเงินเดือนละเล็กน้อย แทนที่จะคิดว่าต้องเก็บครั้งละเยอะทันที การหาคนที่ปรึกษา ทั้งเพื่อน ครู หรือที่ปรึกษาด้านจิตใจ เพื่อไม่ให้แบกไว้คนเดียว สรุป ความกดดันจากสังคมและครอบครัวอาจหนักหน่วง แต่จงจำไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างจนเสียตัวตน แรงกดดันไม่ใช่ศัตรู หากเรามองมันใหม่ มันคือครูที่สอนให้เราแกร่งขึ้น ทุกคนสามารถรักครอบครัวได้ โดยไม่ทิ้งความฝันของตัวเอง และยังสามารถอยู่ในสังคมได้ โดยไม่ต้องวิ่งตามทุกอย่างในโลกใบนี้ หากถูกใจบทความนี้บ้างสักนิด กดติดตามไว้นะคะ จำไว้ว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกวิธีใช้ชีวิต คุณค่าในตัวไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสายตาของใคร แต่ถูกกำหนดด้วยใจของเราเอง